จากร้านป๋าชัยไอทีเซียร์รังสิตนะครับวันนี้มีลูกค้านำโน้ตบุ๊ก Dell มาให้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับสำหรับเครื่องลูกค้าท่านใดนะครับเปิดมาแล้วขึ้นตัว warning แบตเตอรี่นี่นะครับผมเปลี่ยนได้เลยครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้ทางร้านเรามีแบตเตอรี่ของแท้พร้อมเปลี่ยนให้เลยนะครับราคา 1,900 บาทเดี๋ยวมาดูนะครับว่าการแกะเครื่องรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนี่นะครับแกะน็อตทุกตัวออกนะครับ แค่นี้แล้วก็ยกออกได้เลย มาดูกันครับ ถอดน็อตออกแล้วก็ดึงออกได้เลยครับคราวนี้ก็จะเห็นแบตเตอรี่นะครับผม ตัวนี้ เริ่มบวมแล้วครับตามอายุการใช้งาน เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้เลยครับ แบตเตอรี่ก็จะมีน็อตแค่1ตัว2ตัวนะครับ3ตัว4ตัวก่อนอื่นก็ถอดแบตออกก่อนนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับแบตเตอรี่ เสื่อมตามอายุการใช้งานโอเค ตัวนี้เครื่องไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะแถมเป่าฝุ่นปัดทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ อันนี้เปรียบเทียบนะครับแบตของเดิมครับเริ่มบวมแล้วนี่นะครับ อันนี้แบตก้อนใหม่นะครับผมดูนะครับเปรียบเทียบกัน นี่นะครับ ครับเรามีของแท้พร้อมเปลี่ยนรอรับกลับได้เลยนะครับผม ตัวนี้ราคา 1,900 บาท ขั้นตอนประกอบนะครับรุ่นนี้เราต้องใช้สายเดิมนะครับสายขั้วแบตเดิม ตัวนี้ด้วย ถอดออกมาเลยไปใส่กับตัวใหม่นะครับ เสร็จแล้วครับหลังจากนั้นเราก็ประกอบได้เลย ขันน็อตของตัวแบตเตอรี่4ตัวนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็ใส่ขั้วแบตกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ประกอบกับตามเดิมที่เรา รื้อมานะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับประกอบน็อตที่เหลือทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยก็ใช้ได้แล้วครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดอยากส่งโน้ตบุ๊กมาซ่อมนะครับสามารถทักแชทหรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้ที่เบอร์ 0898833225 ID Line @com555 ป๋าชัยไอทีเซียร์รังสิตของเรามีบริการรับซื้อขายซ่อมฝากคอมพิวเตอร์ทุกชนิดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ Dell Inspiron 14 7000 นะครับในราคาของแท้ 1,900 บาทรับประกันแบตเตอรี่อีก1ปีเต็มครับขอบคุณมากครับ ร้านป๋าชัยไอทีเซียร์รังสิตอยู่ชั้น 3 โซนด้านหลังนะครับอยู่ตรงหน้าบันไดเลื่อนตัวสุดท้ายของห้างครับผม